ครับ CyberSafeBrowsing episode นี้ครับยังคงอยู่กับการตั้งค่าสิทธิอนุญาต แล้วก็ยกเลิกสิทธิอนุญาตการเข้าถึงจากเว็บไซต์นะครับ ในวันนี้ครับเรามาดูกันในเรื่องของการตั้งค่าสิทธิ์และการยกเลิกสิทธิอนุญาตการเข้าถึงไมโครโฟนจากเว็บไซต์ต่างๆบนเบราว์เซอร์ GoogleChrome นะครับ จาก episode ที่แล้วครับเราได้เรียนรู้เรื่องของการตั้งค่าอนุญาตสิทธิ์และยกเลิกสิทธิ์กล้องวิดีโอกันแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของการตั้งค่าสิทธิ์อนุญาตสิทธิ์ เว็บไซต์นะครับ เพื่อเข้าถึงไมโครโฟน อันดับแรกครับ เราก็มาที่หน้าจอ GoogleChrome ก่อนเลย จากนั้นนะครับไปที่เมนูการกำหนดค่าของ GoogleChrome หรือด้านมุมบนขวามือนะครับ ที่เป็นจุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ส่วนความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยทางด้านซ้ายมือ ลงมาที่การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ จะมีสิทธิ์นะครับที่เป็นเรื่องของไมโครโฟนตรงนี้คลิกเข้าไป เมื่อเข้ามาแล้วครับ เราจะสามารถเลือกไมโครโฟนที่เป็นอุปกรณ์ Input นะครับ ที่เราเชื่อมต่ออยู่กับตัวคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมาเซตได้ว่าพฤติกรรมการเริ่มต้นเนี่ยเมื่อเราเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ที่ต้องการจะเก็บเสียงของเรา หรือต้องการจะเข้าถึงไมโครโฟนของเราเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ อันแรกเลยก็คือเว็บไซต์ขอใช้ไมโครโฟนของคุณได้นะครับ ก็คือเมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ต้องการจะเปิดไมค์ผ่านเว็บไซต์นั้นนะครับ ก็จะมีคำขอขึ้นมานะครับ แล้วก็ติ๊กอนุญาตไม่อนุญาตได้นะครับ หรือ option ที่ 2 คือไม่อนุญาตเลยนะครับ เมื่อเข้าไปถึงเนี่ยฟีเจอร์ของเว็บไซต์ที่จะต้องเก็บเรื่องของเสียงหรือเข้าถึงไมโครโฟนเนี่ยจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์นั้นๆหากว่าเราเลือกตัว option ที่ 2 นี้นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะมีรายการของเว็บไซต์ที่เราได้อนุญาตติดไมโครโฟนไว้นะครับ ตอนนี้ผมมี Canva อยู่1อันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองนะครับ เพิ่มสิทธิ์ไมโครโฟน ให้กับเว็บประชุมออนไลน์ Google Meet นะครับ ก็จะ test ให้ดูนะครับ นะครับ สัญลักษณ์ไมโครโฟนจะถูกปิดอยู่แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจด้วยนะครับ เมื่อเราคลิกพยายามที่จะเปิดเนี่ย ก็จะมีคำขอขึ้นมานะครับ นี่ก็คือเป็นผลจากการที่เราตั้งค่าไว้ว่าจะมีการส่งคำขอมาก่อนนะครับ แล้วก็อนุญาตไป เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดไมโครโฟนได้ละ เมื่อเราพูดเข้าไปเนี่ยเสียงก็จะเข้าไปในตัวประชุมออนไลน์ Google Meet ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดปิดไมค์ได้ตามปกตินะครับ กล้องวิดีโอก็เช่นกันนะครับ เราได้พูดถึงไปใน episode ที่แล้วแล้วนะครับ กลับมาที่การตั้งค่าครับผมนี่ก็เป็น รายการที่เราได้อนุญาตนะครับ เข้าถึงไมโครโฟนจากเว็บไซต์2เว็บไซต์แล้วตอนนี้คือ Canva กับตัว Google Meet นะครับ วันใดวันหนึ่งเราไม่ให้สิทธิ์อนุญาตเข้าถึงไมโครโฟนตรงนี้แล้วนะครับผมออกจากการประชุมก่อน วันใดวันหนึ่งเราไม่อนุญาตให้ติดการเข้าถึงเว็บไซต์ การเข้าถึงไมโครโฟนจากเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ เราก็แค่มาคลิกลบ ออกไปแบบนี้นะครับ เมื่อมีการประชุม Google Meet ใหม่เราก็จะต้องให้สิทธิ์อนุญาตใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าสิทธิ์อนุญาตการเข้าถึงไมโครโฟนจากเว็บไซต์ต่างๆ บน GoogleChrome ครับ